ค่ะ สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนนะคะ ค่ะ วันนี้เป็นรอบสองเนาะค่ะ อีกรอบหนึ่งค่ะ เพราะว่ามื้อนี้แขกก็หลายเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็มารำถวายพร้อมกับอาหารการกินเนาะค่ะ ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ขนมจีน แล้วก็ลาบเป็ดเนาะค่ะ หลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งของหวาน น้ำหวานนำค่ะ วันนี้แม่ครูก็สิมาเอารายชื่อขึ้นให้ปู่เนาะค่ะ ก็มีคุณชฎาพร จารัตน์เนาะค่ะ ร่วมบุญมา แล้วก็ให้ทิปทั้งทีมงาน พร้อมกับสาวินี วาปีสิรินะคะ ร่วมบุญมาทั้งพร้อมกับพวงมาลัยเก้าพวงนะคะ ค่ะ รายชื่อรายเสียงเดี๋ยวแม่ครูเอาขึ้นให้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ฝากมาทางช่องยิ้มแตงโมนะคะ พร้อมกับน้องไอ หรือว่าเอกวันค่ะ ทั้งนาคน้อยนะคะ ติดต่อผู้หนึ่งบ่ได้กับผู้หนึ่งค่ะ เพราะว่าบางเทื่อบางทีแม่ครูก็บ่ได้รับสาย นี่แหละค่ะ เพราะว่าทำงานให้ปู่ คันมื้อใดงานหลายๆ ก็บ่มีเวลาเบิ่งฮอดโทรศัพท์เนาะค่ะ แต่ว่าตอนแลงทักไว้เลยเด้อค่ะ ผู้ใดมีอันอิหยังก็สิอยากคุยกับแม่ครูก็พิมพ์ขึ้นมาเนาะค่ะ พิมพ์ไว้เดี๋ยวแม่ครูสิอ่านเองเด้อค่ะเด้อ ค่ะ คือมื้ออื่นบอกบุญค่ะ มื้ออื่นบอกบุญคือวัดป่าสาสนุบลวราราม ร่วมบุญนำกันนะคะ แห่ต้นผ้าป่า ร่วมสร้างทางวัดวาอารามเนาะค่ะ ผู้ใดบ้านใกล้เรือนเคียงอยากไปก็ขอเชิญได้นะคะ ผู้ใดมาบ่ได้ อยากร่วมบุญนำก็โทรหาทีมงานเฮาได้เนาะค่ะ ค่ะ เป็นสะพานบุญให้เอฟซีสู่ผู้สู่คน หรือว่าให้เป็นแนวทางนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ เฮาพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ว่าตัวเลขตัวเบอร์ที่ปู่เว้ามา มันเป็นจั่งใด มันแม่นตัวใดจั่งซี้ มันก็อยู่กับดวงสินชะตาวาสนาของเฮาเนาะค่ะ ค่ะ หลายผู้หลายคนที่ร่วมบุญมาพร้อมกับพวงมาลัย มื้อนี้พวงมาลัยปู่ก็หลาย <laughs> หลายคัก สิได้เอาไปลงน้ำตกให้ปู่คือเก่านะคะ ลูกหลานเอฟซีสายบุญเพิ่นก็ร่วมถวายพวงมาลัยค่ะ สิเป็นพวงมาลัยก้อนนะคะ มาลัยก้อน คุ้มครองคอนี่ก็มีจั่งซี้นะคะ อันนี้ของคอนะคะ แล้วก็ใส่แขนก็มี ใส่แขนก็มีค่ะ มื้ออื่นก็สิไปนำถวายปู่คือเก่านะคะ ค่ะ บอกบุญก็คือวันที่ 9 กรกฎานะคะ มื้ออื่น แล้วก็วันที่ 15 กรกฎาก็คืออยู่วัดป่าบ้านเมิดคือเก่า ร่วมสร้างแดนสวรรค์นรกคือกันนะคะ ค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ สะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆ เอา บัดนี้ก็สินิมนต์ปู่ค่ะ บอกก็มาสิรับ
กาแฟกิน
มาทางช่องแตงโมพารวย นายวิรัต ราคำ ขอแก้บนบานศาลกล่าวอีพ่อไว้ ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ก็เลยพร้อมถวายพวงมาลัยปัจจุปัจจัยนิดหน่อยนะลูกเนาะ ขอให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีมัน อายุวรรณะสุขะพละเฮงๆ แล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ เอารับไปเลย เอาทั้งเฮียทั้งหกไป
เฮียทั้งหก
มันก็หกนะ มันเฮียอย่างเดียว
ครับ
ถ้ามันบ่เฮียมันก็จะบ่หกหรอก
ครับ
เนาะ อันนี้ผ่านมาทางช่องอีนางแตงโมพารวย นางพัทยา พัทยา พรหมราย พร้อมครอบครัว ร่วมถวายกับอีพ่อว่าซั่น ให้แม่ครู ปะโถ แม่ครูคือเด็กคือหลาย ถวาย 2,000 เลี้ยงพ่อมือแรก ได้หลายเนาะ แต่ก็บ่ได้หลายปานนี้แม่ครูน่ะเนาะ พร้อมถวายพวงมาลัย 19 พวง เนาะ คืองานผู้ละเล็กละน้อยไป ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานเฮงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ นางพัทยา เอาเสียไปอีนางนางน้อย นะ พ่อก็สิให้โชคให้ลาภคือดอก ได้คือได้ทางได้กินได้ทานก็สิส่งไปให้จัก 90 คือดอกเด้อ อีนางพัทยาเด้อ ได้ 90 มาละ อันนี้พร้อมกับพวงมาลัยใช่ไหม ฝากคือก็หมุนมาได้คือขาขึ้นเนี่ยแต่ยืม ผ่านมาทางช่องไอ้พารวย นอโททำไมนางกะหนกพร แล้วก็นอโทกันยาวี พร้อมครอบครัวนางอุไรรัตน์ โชควัฒนสิทธิ์ พร้อมกับนางสุขใจงามคำ นางพรทิพย์ นางปราณี นางอุบลวรรณ อ้าว ขอให้มีโชค มีลาภ มีโชค มีหมาน เฮงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ เอาเจริญเจริญ ทำมาค้าขึ้นนะลูกเด้อ ลูกหลานพ่อหลายมันเป็นจังซี่ละเรื่อง
ครับ
เว้าจนปากเปียกปากเหียก เมิดมื้อเมิดเว็นเด้อ อันนี้ของอีนางอ่อนอนงค์ศรีมือ หรือว่าอีนางสมบังอ่อน ขอถวายพวงมาหลอกพวงมาลัย ใครร้องเบิ่งดูมันสิรอบ่เนี่ย เรื่อง
ครับ
พ่อมันเปิดก็คือเรื่อง
ก็รอเดี๋ยวปู่
มันเปิดก็คืออะไร โอ้ พ่อที่อยู่คือแบบมันข้าวแวน โอ้ย ครับ มันข้าวแวนก็ว่า
พอดีละปู่
หาของหู
ครับ รอแล้วครับบัดนี้
โอ้ย มากายอยู่คิววะ มันบ่แม่นยืมเลย คือมากายอยู่คิว ข้าปากบานเพอเวอร์ ข้าพวงมาลัย หัวข้าพวงมาลัย ก็คือว่าอยู่แหละเนาะเนาะ
ครับปู่
ขอให้อีนางสมบังอ่อน หรืออีนางอ่อน อนงค์เคมี มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน อายุวรรณะสุขะพละเฮงๆ แล้วก็รวยนะลูกนะ เดินทางปลอดภัยมาฮอดแล้ว หมดแล้วบ่ เอามาทางนี้ รับขันก่อนค่อยคุยกัน
เอฟซีฝากมาร่วมบุญหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามร่วมบุญมา คนละ 70 กับมือ คนละ 19 กับมือ คนละ 16 กับมือ คนละ 90 กับมือ นางหน่อยชาพักยืม พร้อมกับโนโท ชิไม่ประภาเนาะ พร้อมกับนางสาวดัชนีหานก แล้วก็โนโทวิจิตรา ราชงอย่าง 99 นางอิดา พาเสรี 119 หลายคนทุกคนนะเรื่อง
ครับปู่
ขอให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน อายุวรรณะสุขะพละ หนึ่ง แล้วก็รวยด้วยบุญและกุศลที่เราเคยร่วมสร้าง ร่วมสร้างกันมา เฮ็ดไปเรื่อยๆ สะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆ เนาะลูกเนาะ บุญบารมีก็จะเกิด ใจเด็กๆ ผู้ใดเปิดบ่ทันได้ก็ได้ มันบ่ทันได้เนาะ เพราะว่าตู้อื่นที่อื่นมันอัง พร้อมกับพนักงานบ่ว่า เขาเฮ็ดงานว่าชักหัวขวางก็คืออนุมัติได้ บ่แม่นเรื่องธรรมดา อันนี้ของใครลูกหึ ของบักคือบ่ กับของอีนางกองก้อยบ่ ขอกราบคารวะองค์ปู่ท่าน ทุกพระองค์ ขอให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน อายุวรรณะสุขะพละหนึ่ง แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ เจริญเจริญ ทำมาค้าขึ้น ไปนี่ของอีนางแตงโมพารวยบ่
จ้าปู่
เขียนบ่ทันแล้ว อีพ่อหลายๆ ว่าซั่น นางสุขใจ สอนปัญญา พร้อมถวายให้วัดครูให้นาคน้อย ให้ทีมงาน ให้มาเฮ็ดหยังบ่เสียอื่นเนาะ คือสวยคือตาย ให้ดอกให้ 10 บาทเนาะ บ่เสียอื่นเนาะ พร้อมกับนางนิ่มสุพรจากมุกดาหาร ว่าซั่นว่า ถวายอีพ่อว่าซั่น ขอให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน อายุวรรณะสุขะพละหึงๆ แล้วก็รวยนะลูกนะ เจริญเจริญ ทำมาค้าขึ้น ผู้ใดก็ได้เนาะ หมดยังไม่ ยังไม่หมดก็คุยใช่
จ้าปู่
คุยซะก่อน อย่าฟ้าวให้กินน้ำบักพร้าวได้เถาะ
จ้าปู่
ให้ฝอยได้เถาะ
ค่ะปู่
อันนี้ก็ได้คือเว้าเรื่องลูกหลานฉันเด้อ จ้า มามื้อเช้านี่คือเว้าให้ฟังเรื่องคือกินก๋วยเตี๋ยวนะเรื่อง
ดีใจบ่ปู่
ว้าย พ่อก็ดีใจแท้ตัว เพราะงั้นถือว่าดีใจในเรื่องลูกเรื่องหลาน
ครับ
เพราะว่า รับ 90 คนมันบ่แม่น
มันบ่แม่นบ่ปู่
มาถึงแม่จังได้ หามาแท้ๆ มา 109 คนพุ้นน่ะ
ให้แท้มา 109 คน
เอา 109 กับ 109 พ่อก็ว่าจะคือล่ะ มากับบ่ซื้อบ่ฮื้อดอก ของกินเหลือหลายคือจะต่างลืม
ครับปู่
พ่อเราถือว่า โอ้ย คนบ่มาดอกว่าซั่น เพราะว่าหากว่าจังหนึ่งลืม บ่มือหอมหมองนาง
จ้า คนหลายปู่
ปวดเกินเนาะ กูจะหมองนอน โอ้ยพ่อกระดาษเนาะว่าค่ะ บ้านนี่ก๋วยเตี๋ยวเยี่ยม
ครับ
พ่อบอกให้ใครคนละ 70 มันบอก
ครับ
70 70 รู้บ่คนน่ะ
จ้าปู่
บาดนี้คนหลายหลายเลยลดลงมาเหลือ 17
เหลือ 17
ลดขึ้นน่ะมันลดลงเลย ลดลง
ลดลงบ่
จาก 70 เหลือ 17 น่ะมัน
เหลือ 17
นี่แหละเขาเรียกว่าลดลง
พอดีเป๊ะเลยบ่ปู่
เออ เขาก็บ่ปริมาณไปเยี่ยม ครับ ไปยังว่า 90 น่ะ มันเกิน ก็เลยได้ 109
ครับ
109 แล้วก็แล้ว ยังประหยัดลูกชิ้นอีก ครับ จากลูกชิ้น 70 เหลือ 17 ครบพอดีเลยเยี่ยม
ครบพอดี
เมื่อพ่อเราวางแผนถูกต้องเลยเยี่ยม
ครับปู่
จากว่าคนมาหลายเขาก็ลดลงลูกชิ้นน่ะนะ แม่นบ่ล่ะ
แม่น
ครับ
เออ มาจังได๋ก็ให้ได้กินนำกันสักตัว อันนี้น่ะ ผู้ได้กินก็ได้กิน ผู้หิวหิวพอตาย เนาะ เออ บ่ได้รู้ได้กินนำหมู่ว่าหนึ่งแหม มาทีหลังว่าค่ะ ให้กินก็เมื่อลูกคือจะหนามันตรงเลยว่าค่ะ เนาะ แค่หลายงวดหน้าเอาใหม่เนาะเนาะ
ครับปู่
เอาใหม่ไม่เป็นไร วันนี้ลูกหลานมารำสักการะกราบไหว้เทพไท้เทวาทุกพระองค์ พ่อก็ให้ทิปไปแล้ว คนละ 70 70 ใช่ไหมเล็บ
ครับ
เออ มืออีนางหนึ่ง พ่อก็บ่ให้คือหมู่ดอก พ่อให้ 19 มือ แล้วก็มืออีนางสุดท้ายให้ 90 พ่อจ้างว่าจะไปด่าผัวให้ลูกเด้อ พ่อว่าเนาะ เออ ไปด่าผัวหลายบ่ได้เด้อ แต่เจ้าของขี้ร้ายก็พอแฮงแล้ว พ่อว่านั่นน่ะ บัดนี้ให้ไปเติมอีกความจมมัน เข้าจมให้เขา เนาะ เนาะ
จ้ะ
เออ นี่อันเงาบ่เจ้าของ พ่อจะถือหลายว่าซั่น เอาพ่อก็แนะนำลูกหลานที่ดีกว่า รู้จักว่าเจ้าของขี้ร้ายยังไปด่าผัว ถอด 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 รู้ว่า ข้าเขาไปเฮ็ดอีใหม่หั่นเด้อ เออ อีหน้าตาจิ้มริม เออ ปลาข้าวปลาข้าว เขาสิว่าลืมอีเฒ่าอยู่บ้านสิบ้าน เออ ถ้วยก็บ่ฮู้จักล้าง เสื้อผ้าก็บ่ซัก แล้วก็ต้มข้าวก็บ่นึ่งตั้งแต่ผัว ใช้แต่ผัวนั่น บัดนี้เขาไปนอกบ้านน่ะเยี่ยม
ครับ
บ่จักปลาข้าวชนแก้ว ผู้ใหญ่เยี่ยม ไปจะลืมอีเฒ่าอยู่บ้านคือสิตาย แนวกินกินแล้วก็บ่ล้างนะเยี่ยม
ครับผม
เออ อยากกินแล้วเขาก็ลืม ป้ากินอะไรคะ เดี๋ยวหนูป้อน <laughs> เยี่ยมป้อนป้อนเลย
ครับ
มันก็คือเฮ็ดดีคือสมัยนี้ พ่อเรียกว่า โอ้ พ่อก็อยากอายเนาะ โอ้ จะป้อนพ่อเขาลูกนะ พ่อว่า พ่ออายแขวไหมลูก
ครับ
เพื่อจะพูดถามว่า ป้อน โอ้ อาปากแขวเขาว่า โอ้ พวกคนชาจะลืมเด้อ
ครับผม
เออ พ่อกินเอาก็กินซะลูก แต่เขาป้อนเขาลูก เฮายังบ่คือกันเนาะ เออ ก็คือกัน จะให้ลูกให้เมียป้อนจังซี่นะ เนาะ
จ้ะ
เออ คือความหมายเมือตอนนี้ล่ะ เรื่อง
ครับ
ตอนสิตายว่าชื่อว่าบ้านนี่แหละ เออ จั่งเห็นความหมายลูกกับเมีย เออ เขาชอบนำต้มข้าวให้กินจังไหม ตอนนั้นบ่เคยสนใจเรื่อง
ครับปู่
เออ ตอนปีกกล้าขาแข็งนั่นน่ะ ผมห้องสิตาย ผมก็คือจะเมียกับลูกคือดีโพดว่าซั่น กูเสียดายเด้อ กูขายหน้า ไปปวดปืนที่นั่นหมด ผลสุดท้ายเรื่อง
ครับ
รถอยู่เฝ้าเรา นั่นแหละโคตรเฮาเนาะ วางแผนให้ดีสิลูก พินิจพิจารณาให้ดีจะทำอะไรเนาะ เออ คิดให้ดี จะคิดง่ายๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายเกินไป ผลสุดท้ายมันเหลือหยังล่ะลูก ไม่เหลืออะไร เพราะการกระทำของเราไงลูก เพราะฉะนั้น เราคิดดีทำดีทุกสิ่งทุกอย่าง บารมีก็จะเกิด เสริมสร้างบารมีเฮานำ เออ กินทานก็ถือมันบ่แม่นบ่ได้หรือ ก็เสริมสร้างบารมีเจ้าของไปนำ เออ บ่แม่นมันก็คือเอา น้ำกินน้ำทานบ่อยากเฮ็ดบ่อยากตก ย้านเจ้าของบ่มีเงิน อยากเสียเปรียบคน หันคือจังซั่นมันก็บ่ได้จักเทื่อเด้ บ่ได้ทำบุญแล้ว เอาอยู่เนาะ
ครับปู่
เออ มื้ออื่นมาคู่กับสิพาไปสร้างบุญคือเก่า เออ ไปคุกน้ำบ่อ ไปก่อศาลา ไปสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อควบคุมภายหน้าน้ำ ปัจจุบันชาตินำนั่นน่ะ เออ มันก็ไปนำกันล่ะ เวียนว่ายตายเกิดเนาะเรื่อง
ครับปู่
เออ สำหรับผู้เฮ็ดบ่ดีก็ได้บ่ดีเท่านั้นละ กรรมเวรมือกิน บาปกรรมมือกิน เออ มันก็ตามเฮาคือเงานี่แหละ มันบ่หนีดอก มันบ่ไปเป็นแวบของผู้นั้นแวบของผู้นี้ดอก เป็นของเจ้าของคือเก่าเนาะ เออ อันนี้ของอีนางแตงโมบ่ลูก
จ้าปู่
โอ้ ยังพอละเมิดคือพอหลายหลายว่าซั่น เวียนหัวหลาย เวียนหัวแล้วก็มืดหน้ามืดมัว คือจังขายถึงมีลูกใหม่นี่ล่ะ พอว่าซั่น แต่ว่าก็บ่มีผัวหรอกว่า มันก็คือไปท้องกับผู้ใด ท้องกับสัตว์ประหลาดผู้ใดล่ะ ก็คือพ่อก็เว้าไปเนาะว่าซั่น เนาะ เออ เว้าบ่ให้ซีเรียสคือๆ ล่ะ เนาะ เออ เอฟซีผ่านมาทางช่องอีนางแตงโมพารวย นางวิไลวรรณ เพ็งจันทร์ ร่วมบุญมา พร้อมกับนางกาลเกต ช่อยกระโทก นางหนูแดง เออ นางพันน้ำพุ มึงก็น้ำพุบ่ พอหรือว่ามึงจะน้ำตกไหม พร้อมกับนางสุพรรณี ขันธิสัตย์ นางสนั่น มือหอดสนั่น นางมยุรา เออ ร่วมบุญมา นางคือสิริยารัตน์ก่อน ทิพย์วงศาเนาะ พร้อมกับพัชรีพร พรทิพย์ โอ้ หลายคนได้เยี่ยม
ครับปู่
นางเพ็ญนภา มางิ้ว 30 บาทบวก 79 ว่าซั่นเยี่ยม
ครับ
เออ ร่วมเอาร่วมผู้ใดอยากร่วมมา 30 กับ 79 มันเปิดเท่าไหร่ละเยี่ยม
30 กับ 79
129
ว้า จะดูสายดอก
109ปู
109
เนาะ
นึกว่า97
แต่ยังว่านี่เด้30
นึกว่า 97
บวก 79เจ้าผู้ปองปองลูกร้านพอ
นึกว่าเก้า
ลงตัวปั๊บเลย ขอให้ลูกร้านมือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ อ่านตรวจเขามาเรื่อยลูกร้านบ่ขาดใช้หรอกการทำบุญเนาะอยู่เนาะ
ครับปู
บ่ได้ไปเรื่อยได้ผู้ใดบอกเกิดจากคึกจากก้าอย่าคึกกะคึกขั้นบ่ได้ปัจจุปัจจัยเงินชื่อว่าจากกับบ่สามารถจะขังเรื่องว่างได้ทางวัดทางว่าได้มันบ่เริ่ม
ครับ
เพราะฉะนั้นนั่นละใต้กล่องบ่เอาอันใดก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมือขึ้นมาแล้วก็มือขึ้นไปเนาะ ถึงน้ำบักข้าวก็ได้ลืม
ครับ
ลืมอยากน้ำบ่
อยากดูครับปู
อยากไปซื้อเอา
ครับปู
พอบ่บ่ให้คือได้ลูกหลานพอมา
ปูบารมีหลายครับ
แม่งบ่ได้มือบ่ได้คือ
ครับปู
นั่นหกอีเหรียญบ่
หกอีหลี
โอเค
บ่อยากเบิด หกอีกแล้วอยากอีกแล้วอีกแล้วแม่ครูว่าอยากอีกแล้วอะค่ะ
ขอทะเบียนชัวร์ทุกคน
บ่
ค่ะ
เสียใจด้วยมันหกแล้วไง พ่อช่วยพ่อได้เรื่อง
มันหกอีกแล้วบ่ปู
โอ้ ขอโทษพ่อประกันใจ อยากโอ้คือเป็นยังไงมันหามบ่รู้ ว่ามันคือหกไปคือ19
งกไปซื้อ19
เนาะ ไปให้ค่าทักเสือ19ไว้ ไปมาคู่ไป มันหกกับใช้พ่อให้จังไหนเนาะมันเปียกแล้วเนาะคุณข้างพ่อกับเปียกโอ้ เรื่อง
ครับ
หกคักอีกเรื่อง
หกคักหกแน่บ่ปู
หกกับเปียกเปียก
ครับ
เนาะ
ครับปู
แล้วแต่บุญบารมีใครมันเนาะเนาะ
ครับปู
ขอให้ลูกให้ร้านมือโฉกมือราบมือโฉกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาหึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุปู
12
ครับสวัสดีครับสวัสดี FC สายบุญทุกท่านครับมือวันที่8นะครับวันที่8หลังจากนั่งล่ำถวายเสร็จแล้วครับแอดยิมก็ได้นำปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องครับขึ้นถวายองค์ปู่ตาปู่ชีปะขาวเฮาให้นะครับเนาะครับสำหรับปู่ให้แนวทางมื้อนี้ครับให้แนวทางครับช่วงหลังจาก ถวายปัจจัยแล้วครับปู่ก็บอก90 17 19 แล้วก็109นะครับเนาะ109ครับลูกชิ้นแต่ก่อนปู่สั่ง70ลูกครับ70ลูกคนมาหลายบัดนี้คนมา109คนที่แรกปู่รับคน90คนคนมาหลาย109คนลูกชิ้นก็เลยเหลือปู่เลยมาไต่ตองใหม่ครับได้17ลูกปู่ว่าพอดีนะครับเนาะครับแล้วก็ปู่สันน้ำบักพร้าวครับสันน้ำบักพร้าวครับน้ำบักพร้าวหกใส่เสือปู่ครับหกใส่เสือปู่แอดยิมว่าอาจจะเป็น19แล้วก็มาเป็น16ก็ได้ครับหรือว่า109อาจมาเป็น106ก็ได้นะครับเนาะครับ FC กับพิจารณาดีๆครับทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับผมครับมีรางวัลนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับสวัสดี FC สายบุญทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามา ครับสวัสดี FC สายบุญทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับเพราะว่าแอดยิมจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าก็ขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ครับทุกผู้ทุกคนครับมีแต่โชคแต่หมานแต่ร่ำแต่รวยครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการเด้อครับเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีก็อย่าลืมลูกชิ้นครับปู่บอกว่า17ลูกพอดีที่แรกปู่ตั้งไว้ถ้วยละ70ลูกครับบัดนี้คนมาหลายคนมาที่แรกปู่ตั้งไว้90คน90คนมาแม่นยิ้มมาสั่นต้อง109คนอ่ะ109คนก็109แล้วครับแต่ว่าปู่สันน้ำบักพร้าวครับปู่สันน้ำบักพร้าวครับน้ำบักพร้าว6อ่ะแอดยิ้มกลับว่าเกิดว่าครับอาจจะเป็น06จังซี่ก็ได้06หรือว่า09หรือว่า16หรือว่า19นะครับเนาะกับพิจารณาดีๆครับทุกคำเบาคำจาของปู่มีรางวัลนะครับเด้อครับ ครับมักกะตามคันบ่มักกะพานครับผมมักกะตามคันบ่มักกะพานครับก็ขอ FC สายบุญทุกท่านครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับสุขๆมันๆร่ำๆรวยๆครับเฮ็ดอันใดก็สมมาตรปรารถนาทุกประการนะครับเด้อแตงโมยังเพิ่มเติมบ่
จ้าเอาค่ะ ฟังยิ้มแล้วเนาะค่ะแต่สำนั่นละค่ะยิ้ม
ครับครับให้สุขๆมันๆร่ำๆรวยๆสำหรับคลิปนี้ครับก็มาทำมาหลายคลิปแล้วก็ขอให้ FC ทุกๆท่านโชคๆมันๆครับเฮ็ดคลิปใด FC ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ตลอดครับทั้งช่องกับว่ามีหยังตอบแทนครับกับมีแต่เป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนี่แหละครับแล้วก็
ค่ะ
จะนำเสนอตัวเลขเด็ดๆของปู่ตาปู่ชีพขาวเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับปู่ตาปล่อยมาตัวนี้ครับเสี่ยจวนง่ายเงือบแท้ๆแล้วงวดนี้ครับ FC ที่รอคอยตัวเลขเสี่ยจวนเด้อครับเด้อครับกับประมาณครับประมาณวันที่
ค่ะ
14 15 นะครับ บ่เกินนี้ครับ เดี๋ยวเสี่ยเพิ่นกะมาให้แนวทางคือเก่าสำหรับสายวิ่งสายแล่น หรือว่าเลขวิ่งเงินล้าน หรือว่าสายฝันเงินล้าน หรือว่าเลขคำนวณของแม่ครูหอมหวนเฮาครับ เลขคำนวณของแม่ครูประมาณวันที่ 14 15 เดี๋ยวแอดยิมจะเอามานำเสนอให้เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ทางช่องขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ ก็ขอเอฟซีสายบุญทุกท่าน โชคโชคมันมัน ร่ำร่ำรวยๆ ครับ แอดกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เจอกันค่ะ มื้ออื่นเช้า วัดสาสนุบลวรารามค่ะ
ครับ ที่วัดสาสนบุญ <laughs> สาสนุบลวรารามเนาะครับเนาะ ครับ มื้ออื่นเช้าครับ พ้อกันช่วงเช้าๆ นะครับ ค่ะ เพราะว่าแม่ครูเพิ่นเฮ็ดต้นผ้าป่า ค่ะ ไปวัดทางบ้านเทียมครับ ก็ไปพ้อกันที่พุ้นครับ เอฟซีท่านใดจะร่วมบุญกับแม่ครูครับ สำหรับมื้อนี้กราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ